นี้ สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมา ดูเว็บหนึ่งนะครับ เว็บการพนันออนไลน์ครับ ที่ผมเล่นนะครับครูไม่ได้มาแนะนำนะครับ แต่ครูบอกเฉย ไอ เว็บนี้มันมีหมดทุกอย่างนะครับ ไอ พวกคาสิโนออนไลน์หวยหุ้นสล็อตแล้วก็บอลนะครับ สมัครครั้งแรกครับเนี่ยสมัครครั้งแรกมันฟรีสามร้อยเนี่ยโปรโมชั่นฟรีสามร้อย อะไรไม่รู้ ต้องยืนยันเบอร์โทรนะครับ เนี่ย แต่ถ้าทุกยอดฝากครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยมันจะไปลุ้นเนี่ย iPhone สิบเอ็ด หรือเปล่าเนี่ย ห้าสิบเครื่องหรือเท่าไหร่กูจำไม่ได้ แล้วมันจะมีโปรโมชั่นนะครับ นี่ มีทุกเดือนครับ มีทุกวันครับ เนี่ยพวกโปรโมชั่นของมันครับ เยอะครับ ฝากครั้งแรกถอนยอด ค่าคอมมิชชั่นอะไรมันมีหมดนะครับเนี่ย ลองเข้ามาดูกันด้วยกันครับ บางคนเข้ามาฝากเงินไม่เป็นนะครับ ให้กดเข้ามาที่การเงินนะครับ การเงินเสร็จ แบบภายในประเทศนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยครับ ก็เอาหมายเลขบัญชีนี้ไปโอน โอน เคแบงก์ ก็ได้นะครับ โอนเสร็จแล้วก็เอามากรอกรายละเอียดของมันอยู่อยู่ในนี้ครับ ไอตัวนี้ แต่ไอ้บัญชีฝากถอนสมัครครั้งแรกอ่ะ มันต้องไอ ชื่อตรง กับบัญชีโอนเข้าแล้วก็บัญชีถอนนะครับ แล้วไอ้ถ้าจะสมัครไอ้ผ่านลิงก์ไอ้ตัวที่ผมทิ้งไว้เนี่ย ถ้าสมัครครั้งแรกมันกรอกข้อมูลจะมีให้กรอก user ครับ user ที่คุณตั้งขึ้นเองครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์มันจะให้กรอกไอ้เก้าตัวนะครับ เราแค่ตัดเลขศูนย์ออกนะครับ ไอ้ตัวข้างหลังอ่ะ เก้าตัวเราก็กรอกลงไปเลยครับ ตัดแค่เลขศูนย์เลขหน้าครับ ออก ไอ้ที่เหลือเก้าตัวก็กรอกไปเลยครับ อ่า ถ้า สนใจก็ลองมาเล่นดูครับ แบบนี้ ยืนยันเบอร์โทรก็รับรับสามร้อยเลยครับ แนะนำเพื่อนก็ได้ อ่า แค่นี้ครับ